มาฮอด อันป่าของดอกผักกาดล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้บานเต็มที่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งไกลๆเด้อแต่ว่าเราต้องย่างลงไปอีกแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้องเพราะว่าตรงนี้ข้ามไปบ่ได้มันคาคลองจ้ะพี่น้องจ้ะ
Rechts oder links? Da oder da?
จ้ะ เออฮะ Aber im Moment นะฝรั่งน้อยว่าสิไปทางซ้ายหรือทางขวาเราบอกว่าไปทางซ้าย เอ อ
Ik ben er nog one.
เยอะโอ้ยม่วนแฮงเพิ่นว่า เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องเขาไปเบิ่งไกลๆเด้อว่า ดอกเพิ่นมันเป็นจั่งใดดูหาทางเข้าไปอยู่ค่ะ มันคาคลองนะคะ ติดคลองค่ะพี่น้อง พี่น้องจ้ารถข้ามมาได้แล้วละจ้าเนี่ยค่ะ เพิ่น ตรงนี้เพิ่นก็จะบานแน่แล้วนะคะ แต่ก็บานบ่ทันเบิดนะคะ พี่น้องจ้า อันนี้คือดอกต้นราบนะ ไป สวยงามยา ยา พี่น้องจ้าสวยงามนะคะ นี่คือดอกต้นราบค่ะ เหลืองเต็มไปเบิดเลยค่ะ พี่น้องค่ะ สวยงามสวยงาม เหลือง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 เต็มไปเบิดจ้ะ กำลังบาน อันนี้เพิ่นกะ ฝรั่งนะคะ เพิ่นปลูกอันนี้แล้วบานเพิ่นก็จะมีเมล็ดนะคะ เพิ่นก็จะเอา ไปทำเป็นน้ำมันจ้ะพี่น้องจ้ะ บางคนเพิ่นก็จะเอิ้นว่าดอกน้ำมันจ้ะ ที่เห็นเหลืองๆที่มองเวลารถทำคลิปแล้วมองเห็นเหลืองๆเนี่ยแหละจ้าเหลืองเพราะดอกอันนี้แหละจ้ะดอกกวางตุ้งฝรั่งนะคะ หรือว่าต้นราบนะคะ พี่น้องจ้าบางคนก็จะเอิ้นว่าดอกน้ำมันจ้า สวยงามค่ะสวยงามลมก็แห้งๆค่ะ ธรรมชาติสวยงามค่ะ
คุณครับ
คลิปนี้ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนด้วยจ้ะมื้อนี้ก็พามาเลาะป่าเลาะทุ่งนะคะแล้วก็พามาชมดอกต้นราบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โลกกับฝรั่งหน่อยเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
Bye bye กุต
บ๊ายบายทุกคน ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบายพุ่นน่ะพุ่นน่ะฝรั่งน้อยสิไปต่อแล้วพี่น้องบ๊ายบายเด้อ